<laughs> ใช่ใช่ <coughs> เขาบอกนี่ <coughs> คุณอาพรก็บอกใช่ใช่ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นยายทุเรียนเถอะ
<laughs>
<laughs> ที่บ้านน้ำท่วมไหมคะคุณยาย
ชัวร์มาก
โอ้ยพระคุณเจ้าช่องนี้หมายก็บอกว่าโยมยายสวยจริงนะกิ่งท้องร้องหน่อยแอะแอะ
<laughs>
นี่หลวงพี่ก็ขอเพลงแก้ว
ชอบฟัง
เออ
สวยจริงนะกิ่งทองน้องมีคู่ครองและเขาเป็นเศรษฐีแต่ไม่
<coughs>
ร้องแค่นี้แหละ
เหนือได้แค่นี้เอง
จำจำไม่ได้
<laughs> อยู่ๆก็จำไม่ได้ไปแล้ว
<laughs>
ดูทุกวันหัวเราะทุกวันนี่ <laughs> เขาบอกว่าเขาดูทุกวันแล้วเขาก็หัวเราะทุกวันดูยายทุกวัน
ใคร
เนี่ยเขาชื่ออะไรนะคุณ คุณครอบครัวเก่งพิริยาประกันภัยเขาชื่อแต่ครอบครัว <laughs> เขาบอกเขาดูยายทุกวันแล้วเขาก็หัวเราะทุกวัน
<laughs>
<laughs> สระแก้วฝนกำลังตกหูรู้สึกว่าตกหลายที่หลายจังหวัดเนาะ
อืม
ที่บ้านฉันไม่ตกเลยเมื่อกี้โลเลโลเลมาหน่อยพอฉันทักที่หายไปแก้ว
เออ <laughs>
เงียบไปแก้วนะ คุณยายแถวบ้านน้ำท่วมไหมคะคุณยาย
ไม่ทั่วเบิก
เห็นคุณยายแล้วก็คิดถึงแม่ค่ะ คุณจิ๊บเขาบอกเขาเห็นยายแล้วคิดถึงแม่เขา
<laughs> เออ
สงสัยเขาไปทำงานที่อื่นไม่ได้อยู่ใกล้แม่ ดูทุกวันเนี่ยคุณยายไปนอนด้วยได้ไหมคะคุณยาย น้องปิ่นเพชรก็บอกมานอนด้วยได้ไหม
จะมันนอนก็ยายเหรอ
เออเนี่ยเขาบอกหวยเก่งนะน้องปิ่นเพชรเขาเป็นอาจารย์ใบหวยนะเนี่ยคนเนี้ย <laughs> ชอบดูยายหัวเราะมาแล้วทุกคนมาเม็ดแล้ว
<laughs>
นน
ฝนตกเหรอ
ชอบชอบขอเลขมั่ง
<laughs>
<laughs> ยายไม่มีเลขจะให้อะดิ จุดจุดธูปจุดอะไรก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่ออกสักที คุณยายรักคุณหนึ่งไหมคะ
อ้าวก็เป็นหลานเนี่ยจะรักที่เลี้ยงมาจากเล็กแล้ววะ
เออ รักยายที่สุดน้องปิ่นเพชรก็บอกยายยายอารมณ์ดีเดี๋ยวกลับไทยจะไปเที่ยวหานะยายดอกไม้
เหรอ
เขาบอก
ใคร
น้องเจคุณเจนนี่เขาอยู่เยอรมัน
โอ้โห
เขาบอกเดี๋ยวกลับมาเมืองไทยจะมาหาจะ